สวัสดีครับ นี่คือรายการลีดองเฮกับข้าวแม่ลี จริงๆแล้ววันนี้ผมจะทำเมนูหมูกรอบทานกันเองที่บ้าน แต่วันนี้รู้สึกว่าฝนฟ้าไม่เป็นใจ แต่ไม่เป็นไร ผมมีวิธีทำหมูกรอบในวันที่ฝนตกมาฝากครับ แน่นอนครับ หลายคนคงคิดว่าการทำหมูกรอบต้องพึ่งแดดตลอดเวลา อ้าวแล้วถ้าไม่มีแดดล่ะ ปัญหานี้จะหมดไปแน่นอนครับ ถ้าคุณดูคลิปนี้จนจบ คุณก็จะได้หมูที่เนื้อนุ่มหนังกรอบ ไปทำทานเองที่บ้านแบบง่ายๆ ทุกการกระทำมันมีค่าใช้จ่าย ผมไม่ขออะไรมาก ก่อนอื่นเลยครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมตั้งใจทำมาฝากเพื่อนๆที่ชอบหมูกรอบ ขอคนละ1ไลค์เท่านั้นครับ ถ้าใครยังไม่ติดตามฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ ตามชมกันให้จบนะครับ วันนี้ผมมีสูตรน้ำราดมาฝากด้วยครับ ก่อนอื่นเลยครับเพื่อนๆนำหมูไปล้างและตัดแต่งส่วนที่ไม่ได้ใช้ออก ที่จริงแล้วเราควรจะพิถีพิถันในการเลือกหมู เลือกที่มันน้อยๆ เพื่อย่นระยะเวลาในการทำ จากนี้ไปคือสูตรลับของผมเอง ต้มน้ำให้เดือด ใส่เกลือสักครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วคนให้ละลาย ใส่หมูลงไปตอนน้ำเดือด น้ำที่ใส่ควรท่วมหนังหมูแค่นิดเดียว ปิดฝาต้มให้หนังตึง สัก 5-10 นาทีก็พอครับ และนี่คือเคล็ดลับในการทำหมูกรอบในวันที่ฝนตก น้ำส้มสายชู 1 ช้อนโต๊ะ ช่วยท่านได้ น้ำส้มสายชูนั้นจะทำให้หนังหมูของเราตึงและแห้งไว ใส่เกลือไป 1 ช้อนชาเพื่อเพิ่มรสชาติ นวดไปเรื่อยๆ จากนั้นพักหมูไว้ 10 นาที วันนี้ผมลองที่จะใช้เตาอบแบบนี้ เปิดฟังก์ชันพัดลมเพื่อเป่าให้หมูแห้ง ใช้เมนูพัดลมเพื่อที่จะให้ความร้อนกระจายได้ทั่วถึง ฟังก์ชันองศาประมาณ 190 ใช้ไฟบนล่างในระยะเวลา 30 นาที มาถึงขั้นตอนการทำน้ำราดหมูกรอบ เดี๋ยวผมจะแปะสูตรไว้ใต้คำอธิบายเพื่อนๆไปดูกันได้ครับ ทีนี้เราแวะมาดูหมูกัน อบรีดความชื้นรอบแรกเป็นเวลา 30 นาที เสร็จเรียบร้อยแล้วพักไว้ 10 นาที ขณะที่เราพักหมูไว้เราย้อนกลับไปทำน้ำราดกัน นำเครื่องที่เราปั่นหรือตำทั้งหมดลงไปผัดกับน้ำมัน ผัดให้หอม ขั้นตอนนี้ใช้เวลานานหน่อยนะครับ ผัดให้สีเปลี่ยน แล้วก็ระวังไหม้นะครับเพื่อนๆกะทิ 150 มิลลิลิตร น้ำมันหอย 2ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว 3ช้อนโต๊ะ ใส่ผงพะโล้ไป 1ช้อนโต๊ะ ขั้นตอนนี้ เพื่อนๆไม่ควรที่จะหยุดคนนะครับ ระวังไหม้ คนไปเรื่อยๆ ใส่พริกไทยป่น ไป 1ช้อนโต๊ะ พอเราคนไปได้สักพักนะครับ เราก็จะได้ น้ำกะทิที่แตกมันออกมา คนไปได้สักพักแล้วค่อยใส่น้ำเปล่าลงไป ลำดับต่อมาให้ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย และเกลือ ขั้นตอนสุดท้ายก่อนปิดไฟให้ใส่ นมสดลงไป เคี่ยวไปได้สักพักนะครับ ก็ปิดไฟได้เลย เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วิธีการทำน้ำราด สูตรหมูกรอบ สูตรนี้เราทำทานเองกันที่บ้านนะครับ ทานได้ทั้งครอบครัวเลย เป็นสูตรที่ผม ดัดแปลงจากสูตรทำขายเอง มาเป็นสูตร ทำทานกันเองในครอบครัวแล้วครับ ขอฝากหน่อยครับเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หลังจากที่เราทำน้ำราดเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูหมูกรอบกันดีกว่า ตัวบนให้เราเปลี่ยนจากฟังก์ชันเมนูพัดลม เปลี่ยนเป็นความร้อนกระจายนะครับ แล้วก็องศาความร้อนของเราเพิ่มอุณหภูมิอยู่ที่ 200 องศา นะครับ แล้วก็ไฟบนล่างเหมือนเดิม ปรับไป 30 นาที เท่าเดิมครับ อบเป็นเวลา 30 นาที เพื่อรีด ให้น้ำมันออกให้เยอะที่สุดขั้นตอนนี้เราจะใช้ ไฟแรงหน่อยนะฮะ ครับหลังจากที่เรา อบเป็นเวลา 30 นาทีนะครับ เพื่อรีดน้ำมันออกให้เยอะที่สุด เราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะ จากนั้นก็พักให้เย็นเป็นเวลา 10 นาที เดี๋ยวเรามาทอดกัน ทีนี้ขั้นตอนต่อมาก็ให้เรา ใส่น้ำมันลงไปนะครับ ก็ทอดไม่ยาก ใส่น้ำมันให้ท่วมแค่ หนังก็พอ เพราะเราจะไม่เอา พองเยอะนะ เอาแค่พองแบบบางๆกรอบๆนะครับ เพราะว่าเนื้อหมูของเรา สุกเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็ทอดให้แค่พอเหลืองอย่างเดียว ถ้าใช้วิธีของผม ผมรับรองเลยครับว่า ท่านจะได้หมูที่กรอบและเนื้อนุ่ม ไปรับประทานพร้อมกับน้ำราดสูตรเด็ด จากทาง ร้านของผมเอง ไม่ยากใช่ไหมล่ะครับเพื่อนๆ สูตรเนี้ย ผมดัดแปลงให้เพื่อนๆทำง่ายๆ เราไปดูผลลัพธ์กันเลยดีกว่าครับ อันนี้ผม พักไว้ไม่นานนะครับก็ยังอุ่นๆอยู่ แต่จริงๆแล้วเพื่อนๆก็ เวลาทำก็พักไว้ให้เย็นเลย มันจะกรอบขึ้นกว่านี้นะฮะ อันนี้คือเวลาเราหั่นมาเนื้อกับหนัง จะไม่แยกออกจากกัน คือมันจะไม่พองเวอร์ แต่ถ้าใครอยากได้สูตรทำขายนะฮะ ก็ ย้อนกลับไปดูใน EP ที่ 17 นะครับของผม ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากช่องลีดองเฮกับข้าวแม่ลีนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ